ทีนี้สถานการณ์ระบาดในประเทศเป็นอย่างไร การป้องกันด้วยวัคซีนยังใช้ได้ผลอยู่หรือไม่นะคะ ช่วงนี้พูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรชาตาแล้วก็คุณพรวดีนะครับ
ค่ะอาจารย์คะเท่าที่ดูจากสถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นในไทยในเวลานี้ของโควิด -19 มีนัยยะสำคัญที่น่าจับตามองยังไงบ้างคะ
คือของไทยเนี่ย เนื่องจากว่าการตรวจ โควิด -19 เนี่ยนะครับเราเลี่ยงหรือว่าเราไปตรวจกันเองฮะ
ค่ะ
โดยใช้ ATK ทีนี้พอตรวจด้วย ATK นี่มันก็มีข้อดีนะครับก็คือว่าตรวจได้รวดเร็ว แต่ข้อด้อยก็คือว่าเราจะไม่มีข้อมูลการติดเชื้อครับ
ค่ะ
เพราะว่า สมมติไปตรวจที่บ้านเนี่ยก็จะไม่มีข้อมูลตรงนั้นเลยเนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเนี่ยเลี่ยงครับเนื่องจากขาดข้อมูลตรงส่วนของ ATK ไปนะครับก็จะไปตรวจในน้ำเสียฮะ
ค่ะ
อืม
หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไปตรวจในน้ำเสียเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ไวรัสพวกเหล่านี้เนี่ยแทนนอกจากจะติดทางเดินหายใจส่วนบนแล้วเนี่ยยังเลื่อนลงมาติดทางระบบทางเดินอาหารด้วย และจะปนมาในอุจจาระฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาน้ำเสียในที่นี้หมายถึงปนเปื้อนจากอุจจาระด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อเราดูในสหรัฐเนี่ยเขาจะตรวจค่อนข้างมากจะเห็นว่า คำนวณออกมาแล้วจะมีผู้ติดเชื้อ JN1 เนี่ยวันละ2ล้านคน
ค่ะ วันละเหรอคะ
คำนวณจากน้ำเสียนะฮะไม่ได้ จากวันละ2ล้านคน
อืม
คำนวณจากน้ำเสียนะครับไม่ได้คำนวณจากการสวอปอีกต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้การตรวจด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะการไปเก็บตัวอย่างน้ำเสียในหลายๆพื้นที่จนทำให้ได้ตัวเลขแบบนี้คืออเมริกาก็ประชากรเยอะการเจอที่2ล้านคนแบบนี้เนี่ยมันถือว่ามากหรือน้อยหรือว่ามันมีค่าของความคลาดเคลื่อนอย่างไรบ้างคะ
อืม
คือตรงนี้ครับเขาก็จะมองว่าการที่มี2ล้านคนต่อวันเนี่ยนะครับค่อนข้างมาก แล้วก็จากการทำการตรวจในน้ำเสียแบบนี้นะครับมันจะบ่งชี้ว่าอีกไม่นานอาจจะเป็นประมาณ2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์เนี่ยก็จะเริ่มมีผู้ป่วย ที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะเพราะมันจะเกิดขึ้นก่อนหน้า
ค่ะ อืม
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเราดูถามถึงว่าเอ๊ะมันจะรุนแรงหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
เราจะไปดูที่อเมริกาเป็นหลักเพราะว่า JN.1 เนี่ยระบาดที่อเมริกาเป็นที่แรกนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะมีข้อมูลมากที่สุดถ้าเราดูที่ประชากรของคนอเมริกันเองเนี่ยมีแอนติบอดีต่อโควิด -19 เนี่ยถึง 97% นะฮะ
ค่ะ
และทีนี้เนี่ยถ้าดูการรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลและการเสียชีวิตเนี่ย ในอเมริกาเองเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ 20.4% และ 12.5% ตามลำดับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเมื่อเราเทียบหรือเมื่อเขาเทียบกับ การรักษาหรือการเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วเนี่ยลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยภูมิคุ้มกันของ ประชาชนทั่วโลกหรือคนอเมริกันเองเนี่ยเรียนรู้หรือมีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกัน
ค่ะ
โควิด -19 สายพันธุ์ JN.1 หรือ
ค่ะ
JN.1 เนี่ยได้ในระดับหนึ่งฮะแต่ปัญหาที่ตามมาเนี่ยนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ปรากฏว่าประชาชนของคนอเมริกันเองหรือคนในยุโรปเองเนี่ยฮะ
ค่ะ
เลือกที่จะเชื่อนะครับ เองว่าตอนนี้ การระบาดของโควิด -19 ได้ยุติไปแล้วผ่านพ้นไปแล้วและความรุนแรงของโควิด
ค่ะ อืม
-19 เนี่ยไม่ต่างจากไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล
ค่ะ
ซึ่งความคิดตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนได้ยากนะฮะแล้วเราจะเห็นได้เลยจากการที่ลดการ์ดลงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งการล้างมือหรือเว้นระยะห่างทางสังคมส่วนหน้ากากอนามัยจะถูกละเลย เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญของอเมริกันเองได้บอกหรือทำนายไว้นะครับ หรือว่าคาดการณ์เลยว่า
ค่ะ
แม้ว่าคนจะเสียชีวิตจาก JN1 น้อย แต่จะมีคนที่ มีอาการลองโควิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในสหรัฐครับ
อืม ค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราเห็นข้อมูลจากในสหรัฐอเมริกามาเทียบเคียงในบ้านเราเราต้องเฝ้าระวังเจ้าตัว
อืม
JN1 ด้วยหรือไม่คะอาจารย์คะ
คือบริบทของอเมริกันนี่จะต่างจากประเทศไทยนะครับ คือของประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย JN1 เนี่ยยังไม่ระบาดมาก แล้วถามว่าจะระบาดมากไหมผมคิดว่าก็จะไม่ระบาดมาก แม้กระทั่งเราเทียบกับสิงคโปร์ตอนนี้สิงคโปร์ใน JN1 เนี่ยคือขึ้นเป็น top แล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ของเรายังค่อยๆเริ่มขึ้นฮะ
อืม
แล้วก็การ เช่นการ ล้างมือหรือว่าการ ปฏิบัติตัวตามมาตรฐานง่ายๆอย่างนี้นะฮะมาตรการง่ายๆอย่างนี้เนี่ยของเราทำได้ดีกว่าหลายประเทศฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความรุนแรงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้มาถึงเรื่องวัคซีนกันบ้างค่ะอาจารย์คะคือในไทยเนี่ยก็ทิ้งห่างเรื่องของการฉีดวัคซีนกันไปนานมากแล้วนะคะเป็นระยะหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าคนก็ไม่ค่อยไปฉีดวัคซีนโควิด -19 กันสักเท่าไหร่แล้วค่ะวัคซีนที่เคยได้รับกันมาหรือว่าเพิ่งจะฉีดกันไปสำหรับบางคนยังใช้ได้ผลกับการระบาดในระลอกปัจจุบันไหมคะ
คือตรงนี้นะครับ ถ้าหมายถึงว่าวัคซีนที่เราได้รับเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นที่สองรุ่นแรกก็คืออู่ฮั่นทาง
ค่ะ
ค่ะ
เฉยๆรุ่นที่สองก็คือไบวาเลนก็คือมีทั้งอู่ฮั่นแล้วก็
ค่ะ
X แล้วก็มี ตัว XBB ตัวหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหมายความว่าอะไรก็หมายความว่า
ค่ะ
จะป้องกัน การติดเชื้อของ JN.1 ได้ไม่ดีนักนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ป้องกันการติดเชื้อได้ไม่ดีนัก
ค่ะ
แต่ยังสามารถป้องกันการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้ครับ
อืมค่ะดังนั้นณขณะนี้เนี่ยข้อแนะนำในการฉีดวัคซีนในการรับวัคซีนเนี่ยอาจารย์มองว่ายังควรจะมุ่งเป้าเฉพาะกลุ่ม608หรือว่าจริงๆประชาชนทั่วไปที่มีความกังวลก็สามารถไปรับเข็มกระตุ้นได้เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดเป็นสาธารณสุขอินเดียนะครับอันนี้ไม่ใช่ของไทยนะถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
บอกว่าให้โฟกัสไปที่กลุ่มเปราะบางฮะถ้าเผื่อคนที่ยังมีสุขภาพดีนี่อาจจะป้องกันใช้มาตรการพื้นฐานเช่นกินร้อนช้อนกลางใส่หน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะไปเน้นที่คนที่เป็นกลุ่มเปราะบางฮะที่จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม
และตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีวัคซีนอยู่ถึง2แบบนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ในอเมริกาเองนี่ก็จะมี mRNA และอีกอันนึงเป็นโปรตีน subunit ฮะให้ประชาชนเขาเลือก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะอย่างพอช่วงผ่านพ้นปีใหม่มาค่ะก็มีการคาดการณ์กันว่าจากกิจกรรมต่างๆน่าจะทำให้การระบาดของโควิด -19 ในไทยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะประเมินดูว่าต้องใช้เวลาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าการระบาดมันจะเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญต้องเก็บข้อมูลกันไปอีกสักเท่าไหร่เราจะไปเห็น curve ที่เป็น คลื่นด้านบนนะคะยอดของการระบาดเนี่ยสักช่วงเดือนไหนคะ
เดือนนี้แหละครับเดือนมกราคมจะเห็นแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นของเราก็จะล้อไปกับประเทศใน ซีกโลกเหนือครับก็เหมือนของ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรืออเมริกาก็ตามก็จะเข้าสู่ฤดูกาลของเขาก็คือมีความหยุดยาว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นฤดูหนาว
อืม
แล้วก็มีประชาชนเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
สังสรรค์ใช่ไหมครับและจากนั้นพีคเนี่ยฮะ จะขึ้นทุกๆปีอะฮะประมาณมกราฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ทั่วโลกเลยฮะของไทยก็เป็นเช่นนั้นแต่ว่าถ้าเราย้อนไปดูในคำถามเนี่ยเคยถามเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก่อนปีที่แล้วอีกนะครับซึ่งผมก็ตอบไปว่าก็คงมีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์จันทราทิตย์นะคะหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็เป็นการสังเกตการณ์จากการระบาดของโควิด
เอาละค่ะขอบพระคุณค่ะ
-19 ในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็การคาดการณ์แนวโน้มการระบาดในประเทศต่างๆโดยเฉพาะกับไทยในช่วงที่มีกิจกรรมกันแน่นๆเลยนะคะในช่วงต้นปีแบบนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่ JN1 จะเข้ามามีบทบาทในการระบาดได้อาจจะได้เห็นยอดพีคกันในเดือนมกราคมนี้นะคะ
ค่ะ